สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับ Tearring Saga กันต่อนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะไปในด่านที่ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า กันนะครับ ซึ่งอยู่ในรูรูนั้นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้เราเตรียมกองกำลังให้พร้อมนะครับ คนที่เราจะเอามานะครับ เราควรจะเอาไลเซลมาด้วยนะครับ ไม่ได้มาแทนราฟาเอลครับ เอาไลเซลเข้ามาอยู่ทีมลูนันนะครับ แล้วก็ เอา เวก้าเข้ามาอยู่ทีมลูนันนะครับ แล้วก็เอาพลัมมาอยู่ทีมลูนันนะครับ ที่เหลือก็แล้วแต่ตามแต่เราสะดวกเลยครับ ว่าเราอยากจะเอาใครมาอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค อ้ออีกคนหนึ่งนะครับ ต้องเอาเอซิเคียวมาด้วยนะครับ เพื่อทำเนื้อเรื่องตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าจริงๆก็ไม่ต้องทำก็ได้ครับ เพราะว่า มันจะ ไม่ได้อีกคนหนึ่งแทนครับ ก็คือมันเหมือนกับว่ามันจะได้คนใดคนหนึ่งนะ ในด่านที่ ยี่สิบห้า นี่แหละ หลังจากที่เราเตรียมตัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม เราก็จะเล่น เราก็จะสามารถเล่นในส่วนของโฮมได้นะ เนี่ย เราก็กดรูนันเดินมาปุ๊บ ใช่ไหม ตรงส่วนนี้ เราก็จะสามารถ เนี่ย เราต้องเอาไลเซลมาด้วยนะครับ เราจะได้เวทใส่ลุงเนาะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ ใน route home นะครับ เราสามารถบังคับ home ได้นะ ก็คือเราเอา home ไปฟาร์มได้นั่นแหละ ตรงนี้ขอกดข้ามก่อนนะครับ กดข้ามรัวๆ โอเค เราสามารถกดไปเลือกที่ home นะครับ แล้วก็กลับไปฟาร์มได้นะครับ หรือไม่ก็ไปด่านที่ ยี่สิบเจ็ด ได้เลยนะ ตรงเรือด้านล่างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราเล่นกันตามเกมดีกว่า ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียงไปนะครับ โดยลูนันเนี่ยมันจะออกนอกเส้นทางไม่ได้นะครับ แต่ว่าโฮมเนี่ยจะออกนอกเส้นทางได้อยู่นะครับ ก็ จะเอาโฮมไปฟาร์ม เอาทีมโฮมไปฟาร์ม เก็บเลเวลให้ตัวละครที่เราอยากจะเก็บได้ครับ อย่างเช่นตัวที่ผมอยากจะเก็บนะครับ มันก็จะมีตัวไหนวะ แป๊บหนึ่งนะครับหาไม่เจอ ตัวนี้ ตัวนี้ครับ เขาเป็นโจรนะครับ เลเวลน้อย status น้อย แต่ผมคิดว่าถ้าเกิด ปั้นเขานะครับ เขาน่าจะใช้งานอะไรได้สักอย่างหนึ่งแหละ ต้องมี skill อะไรสักอย่างหนึ่งที่สามารถใช้งานได้แหละครับ ตอนนี้ skill ที่เขาใช้ได้ตอนนี้มันก็จะมีประมาณแบบ ขโมยของระหว่างต่อสู้นะครับ ปลดล็อกหีบนะครับ แล้วก็สู้ในป่าเก่งนะครับ ก็ต้องลองฝึกดูครับ เราอะไรที่เรายังไม่รู้เราก็ต้องลองดูนะ โอเค ก็ในระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอเข้าไปในด่านที่ ยี่สิบสี่ เลยละกันเนาะ โอเคครับไป เอาละครับ เราเข้ามาอยู่ในด่านที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ก็ในด่านนี้นะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ ก็ต้องเอา เครื่องยิงหินอย่างเพียบอ่ะ <laughs> ที่จะต้องเอามานะครับ ผมว่าต้องเอาอันนี้มาครับ ไอ้ bridge key ครับ เป็นกุญแจเปิดสะพานนะครับ ต้องเอามาครับ จะได้มาทางลัดตรงนี้ได้นะครับ ก็ เตรียมของกันเลย โอเค เนี่ย อันนี้มันไม่ใช่ member key สิ เดี๋ยวผมเตรียมของแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะต้องมีคนเอา bridge key มาครับ อ่า ในเคสเดี๋ยวคนนี้ไม่ใช้นะครับ คนนี้ไม่เอานะครับ วันนี้ผมคงไม่ได้เอามาใช้นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้สักคนหนึ่งที่เดินไกลๆนะครับ เอา bridge key มานะครับ อยู่ไหนวะ อ่านี่ไง เอา bridge key มาใช้นะครับ เอาไว้ปลดสะพานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องจัดทีมสักนิดนึงนะครับ ไม่งั้นก็น่าจะ เล่นลำบากนะครับ เดี๋ยวจะ manage ทีมก่อน คนนี้เป็น Royal Knight นะครับ ค่อนข้างเก่งนะครับ แต่ว่าเราจะไม่เอาเข้านะ เราจะเอาคนอื่นมานะครับ อาจจะเอากริฟมาเก็บเลเวลนะครับ แต่ว่าคงไม่ได้เอา นะ นั้นผมเอาอันนี้มาครับ เวก้านะครับ เวก้าเอามาแทนใครได้บ้าง จริงอยากเก็บเลเวล ให้หลายๆคนนะ ชิโร่คงไม่ได้เก็บครับ ก็เอาเวก้ามาแทนนะ เรนนี่เดี๋ยว up class ได้ครับ เป็น sniper มิ้นเก็บเลเวลครับ แล้วก็เซตคนนี้มารูสได้ชาลอนเก็บเลเวลได้ครับ เป็น Bow Knight นะ ส่วนลัฟฟินโรเจอร์ต้องเก็บอยู่แล้วครับบิลฟอร์ดกับนอร์ตัน ผมว่าผมให้ไปทาง บิลฟอร์ดนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาพลัมเข้ามาแทนนอร์ตันนะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ จริงๆอยากจะเอาจูนี้มาเผื่อขโมยของนะครับ ก็ต้องแทนใครสักคนหนึ่งครับ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะแทนใครได้บ้างนะ จริงๆก็อยากเอามาแทนชาลอนนะ คราวนี้น่าจะ ชาลอนก็น่าจะจะเอามาเก็บเลเวลนะครับ แต่ว่า คิดไม่ตกอ่ะ เออ ผมเอามาแทนชาลอนแล้วกันครับ เผื่อได้เก็บเลเวลเผื่อได้ขโมยของนะ ก็ประมาณนี้ครับ ทีมที่จะเอามานะ โอเค งั้นก็เดี๋ยวเริ่มฉากเลยครับ ก็เริ่มฉากแล้วนะครับ เราต้องระวังอย่าเอา ลัฟฟินไปอยู่ในระยะยิงของ พวกเครื่องยิงหินนะครับ เพราะว่าเครื่องยิงหินนี่มันค่อนข้างยิงแรงครับ ระยะ สามถึงเจ็ด ช่องนะครับ ต้องหาคนที่ ค่อนข้างพิ้วหน่อยครับ เข้าไปเคลียร์นะ ถึงจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะ ก็ เดี๋ยวผมจะไม่ไปทางนี้ละกัน เพราะไปทางเนี้ยโดนแน่ๆเครื่องยิงหินนะครับ ผมจะ ให้ทุกคนเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะจะให้มิ้นที่มีที่มีไอเทมเนี่ยครับ ไอเทม bridge key นะ เอาไว้ไปเปิดสะพานนะครับ เขาขึ้นไปด้านบนนะครับ ตอนนี้ผมก็ขอขึ้นมาด้านบนก่อนแล้วกัน มาประจำการอยู่ด้านบนก่อนนะครับ ทุกคนให้ขึ้นไปประจำการด้านบนเลยครับ ยังไม่เข้านะ เข้าไปแล้วน่าจะ อาจจะตายกันได้ง่ายๆ ก็ ไม่เข้าดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนกัน โอเค งั้นก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อนนะครับ เพราะว่า เทิร์นน่าจะนานนะครับ จะเล่นผ่านก็จะเล่นไปถึงตรงนู้นตรงนี้นะ โอเคครับ ขออนุญาตตัดนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรา เอามิ้นท์มาถึงตรงสะพานนะครับ เนี่ย เราก็เอากุญแจ bridge key มาให้แล้วนะ ก็มาปลดสะพานตรงนี้ลงครับ ปึ๊บ แล้วเราก็จะผ่านตรงนี้ง่ายขึ้นนะ จริงๆมันควรจะมี bridge key อันหนึ่งนะครับ แต่ว่าเอามาอันเดียวนะครับ เข้าเข้าทางนี้ ก็อย่างน้อยก็ สามารถทะลวงผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ โดยไม่ต้องไปเจอไอ้ตรงโซนข้างล่างนี้นะครับ ก็น่าจะง่ายขึ้นนะ โอเคสำหรับใครที่อยากผ่านง่ายกว่านี้ก็ ให้เอา bridge key มาสองอันครับ แล้วก็ให้ปลดสะพานตรงนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะอ้อมเข้ามาทางนี้เลยครับ พออ้อมเข้ามาปุ๊บกดยึดปราสาทตรงแถวๆนี้ได้ก็จะผ่านนะครับ ประมาณนั้น โอเคไป เดี๋ยว ขอตัดก่อนนะครับ เอาละครับ ก็หลังจากที่เราเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะ เครื่องยิงหินทั้งหมด แล้วก็ตอนนี้มันจะมีพวกตัวธนูออกมา ทุก turn นะครับ แล้วก็เอาตัวใดตัวหนึ่งมากันบางนี้ก็ได้เนี่ย อุดทางเอาไว้ครับ แค่นี้มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ก็อุดเอาไว้แล้วก็ระหว่างที่เราอุดทางเอาไว้นะครับ เราก็ ให้ตัวละครของเรานะครับ จะเอาตัวที่เป็นตัวที่ขโมยก็ได้นะครับ มาพยายาม ฉกชิงวิ่งราวคาถาฮิวของไอ้ตัวนี้ให้ได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะได้แหละ เพราะว่ามันตีไม่เข้าครับ ตีทีละหนึ่งก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ ให้ตัวละครตัวอื่นนะครับ เก็บของให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะออกไปนะครับ ก่อนที่จะตานะครับ ก็อันนี้ก็จะได้พวก ของเลื่อนคลาสนะครับ ก่อนจบด่านควรที่จะมาเก็บไว้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะเก็บให้หมดเลยละกัน ประมาณนี้ บ้านหลังนี้ก็จะได้ โอ้เกาะกันเวทนะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับ ก็จะแค่ เอาจูนี้เนี่ย ตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้คาถานะครับ พอได้คาถาเสร็จปุ๊บ ผมก็จะจบด่านเลยนะครับ ประมาณนี้ ก็ระหว่างนี้ใครอยากจะเก็บเลเวลก็ เอาตัวละครตัวหนึ่งมากันไว้ทางนี้ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งมาตีจากตรงนี้ก็ได้ ไอตัวที่เป็นตัวบินได้นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาต ตัดไปตอน ตัดไปตอนผ่านฉากเลยแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีอะไรแหละ เหลือแค่ ขโมยคาถาให้ได้ครับ แล้วก็ ยึดปราสาทนะครับ โอเค งั้นขออนุญาตตัดนะครับ เอาละครับ ก็หลังจากที่เรา เอาจูนี้มาฟันสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราได้คาถาของเขามาแล้วนะครับ ก็ไม่มีธุระอะไรกับเขาแล้วนะครับ เราก็ จะปิดฉากเลยละกัน เอาเบบซอสฟันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะผ่านฉากเลยนะครับ ปึ๊บ แบบนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ไอตัวนี้ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ status ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับ แค่มีเกาะกันเวทนะครับ ผมสามารถเอาลัฟฟินมาฆ่ามันได้เลยนะ ก็ฆ่าเลยละกันครับ เป็นบอสนะ แต่ว่าแลดู status ตับเตี้ยเลียดิน ไม่น่าจะเก่งมากครับ โดนรอบเดียวก็น่าจะตายแล้วมั้งครับเนี่ย คาดการ ตีไม่เข้าด้วย โอเค งั้นผมให้ ผมให้มินเข้าไปฟันน่าจะตายแล้วครับ จบแล้วครับ โอ้โห มันถึก มันผิวขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ แต่ก็ยังตีโดนนะครับ โอ้ เลเวลขึ้นรัวๆครับ ได้ Magic Q มานะครับ หลังจากนั้นก็เหลือแค่ยึดปราสาทครับ ก็จะเป็นอันผ่านด่านนะครับ ใช้เวลามา สิบแปด turn ได้กว่าจะผ่านนะครับ ยาวนานมากนะครับ เห็นอย่างนี้ โอเค ก็ capture ครับ จะถือว่าผ่านด่านนี้ไปอย่างงดงามครับ เอาละครับ เดี๋ยวก็ต่อไปเราจะไปในด่านที่ ยี่สิบ ห้า นะครับ ด่านที่ ยี่สิบห้า อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตัวละครที่เราจะมีปัญหากับมันก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับ ตัวที่ชื่อมาร์กเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องไปจัดการกับเขานะครับ โอเค ก็เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตจัดเตรียมของก่อนนะครับ เพราะว่าของเราใช้ไปเยอะมากเลยนะ ไม่เหลืออะไรเลยก็เดี๋ยวขอเจอกันอีกทีหนึ่งในด่านที่ ยี่สิบห้า แล้วกันครับ โอเคครับ ขออนุญาตตัดนะครับ เอาละครับก็มาต่อกันในด่านที่ ยี่สิบห้า นะครับ ด่านนี้นะครับจะมีตัวละครที่เราเอาได้สองคนนะครับ คือคนแรกจะอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับ เอาใครก็ได้นะครับ เข้าไปในบ้านหลังนี้ก็จะได้มานะครับ แล้วคนที่สองก็คือนาซัตครับ เราจะต้องเอาลูนันนะครับ เข้าไปคุยกับนาซัตนะครับ แล้วเราก็จะได้เป็นพวกนะครับ ซึ่งต้องใช้เวลาในการเดินผ่านทะเลทรายค่อนข้างยาวนานนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็คงต้องตัดนะครับ เอาละครับ ก็เราจะมาเอาตัวละครตัวแรกในฉากนี้กันนะครับ ก็เอาใครก็ได้ครับมาเข้าบ้านหลังนี้ครับ เราก็จะได้รีเบคก้ามาเลยนะครับ ประมาณนี้ รีเบคก้าก็จะเป็นตัว heal นะครับ แล้วก็เป็น summon นะครับ สามารถ summon ได้แล้วก็ heal ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะเหมือนกับตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อลาติน่านะครับ แต่ว่าการได้ลาติน่านะครับ มันค่อนข้างที่จะต้องทำ quest มาตั้งแต่เนิ่นๆครับ มันต้องเอาตัวละครที่อยู่กับพระเอกตั้งแต่ตอนแรกเลยครับ อัศวินตัวเกาะสี ตัวผมม่วงๆกับผมสีเขียวนะครับ ไปอยู่กลุ่มของโฮมนะครับ แล้วก็ทำเนื้อเรื่องมาเรื่อยๆเลยครับ จนมาถึงด่านนี้ครับ ถึงจะได้ลาติน่ามาตรงส่วนนี้นะ ซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างจากรีเบคก้าเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ทำนะครับ เพราะว่าเราต้องไปปั้นตัวของอาร์คีสให้เก่งด้วยครับ เพราะว่าอาร์คีสเนี่ยจะต้องสู้กับตัวดราก้อนไนท์ตรงนี้ด้วยครับ คนหนึ่งถึงจะได้มาเป็นพวกนะ โอเค ก็เดี๋ยวต่อขออนุญาตตัดก่อนนะครับ เพราะว่าตัวเอกของเราเดินได้ทีละสองช่องนะครับ ก็จะถึงนาซัตก็คงอีกยาวเลยครับ ก็เดี๋ยวเจอกันตอนที่ไปถึงนาซัตนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงนาซัตแล้วนะครับ ใช้เวลาพักใหญ่เลยล่ะกว่าจะเดินมาถึงยาวนานมากนะครับ ก็โอเคมาถึงนาซัตแล้วนะครับ ก็ให้เราเอาลูนันไปคุยกับนาซัตครับ ก็จะได้มาเป็นพวกทันทีเลยนะ ประมาณนั้น โอเคครับ แต่ว่านาซัตเขาจะไม่มีอาวุธอะไรเลยนะครับ อืม เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละครับ ต้องปลอมเป็นใครสักคนหนึ่งโอเค เพื่อที่จะไปจัดการกับพวกศัตรูอีกจุดหนึ่งนะครับ แต่เขาก็ไม่มีอาวุธอยู่ดีครับ ไม่ไทยนะ เดี๋ยวเราจะไปจัดการมังกรพวกไวเวิร์นที่อยู่ข้างล่างนะครับ เป็นบอสนะ ก็คงต้องเอาตัวยิงธนูไปครับ เพราะว่าพวกนี้มันแพ้ธนูนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดต่อตัดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเดินผ่านทะเลทรายไกลอะครับ อีกสักพักหนึ่งเลยล่ะครับกว่าจะผ่าน เอาละครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของไอเทมลับ ใน map นี้กันนะครับ ก็เดี๋ยว เอาตัวละครที่เป็นโจรนะครับ หรือไม่ก็เอาตัวนาซัตก็ได้นะครับ เดินเก็บของลับที่อยู่ในทะเลทรายได้นะครับ ก็เอาชิ้นแรกก่อนนะครับ จากจุดที่ใกล้ที่สุดนะครับ ก็นับจากบ้านหลังขวาล่างสุดตรงนี้นะครับ ขึ้นมาประมาณสามช่องครับ เข้าตรงจุดช่องที่สี่ครับ อันนี้ชิ้นแรกนะครับ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดนะครับ เพราะว่ามันอยู่ช่วงที่ค่อนข้างจะไกลพอสมควรนะครับ ไอเทมชิ้นต่อมานะครับ ก็จากจุดที่เราเก็บของชิ้นแรกนะครับ ก็ เดินมาตรงนี้สองช่อง แล้วก็ขึ้นสองช่องนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ลองนับดูเลยก็ได้ครับ สองช่อง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อันนี้คือจุดที่จะได้ไอเทมลับอีกชิ้นหนึ่งนะครับ โอเค โอเคครับ ต่อไปเป็นไอเทมจุดที่สามนะครับ ก็ เดินมาทางนี้สามช่องครับ แล้วก็ลงสามช่องครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ก็จากจุดที่เราเก็บจุดที่สองนั่นแหละครับ อันนี้คือจุดที่สามครับ ก็ต่อมานะครับ หลังจากที่เราเก็บไอเทมจุดที่สามแล้วนะครับ ก็จุดที่สี่ครับ ก็ลงมาหนึ่ง สอง สาม สี่ช่องแล้วก็ขวาหนึ่งช่องนะครับ จะเป็นช่องนี้นะครับ ก็จะเป็นไอเทมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับเป็นไอเทมจุดที่ห้านะครับ ก็ตามนี้เลยครับ เลื่อนมาทางซ้ายหนึ่งลงหนึ่งแล้วก็ทางขวาตรงที่มีต้นไม้นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เก็บไอเทมอีกจุดหนึ่งนะครับ โอเค ไอเทมชิ้นที่หกนะครับ มันอาจจะดูยากสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าจุดสังเกตง่ายๆก็มันจะเป็นตรงทางเดินครับ ขวาของทางเดินตรงนี้ จะมีไอเทมอยู่อีกชิ้นหนึ่งนะครับ โอเค ก็เป็นชิ้นนี้นะครับ ต่อมาเป็นไอเทมชิ้นที่เจ็ดนะครับ ที่มันซ่อนอยู่นะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ ก็นับจาก ไอเทมชิ้นที่หกครับ แล้วก็เลื่อนมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็จะได้ไอเทมชิ้นที่เจ็ดนะครับ โอเค นี่คือไอเทมชิ้นที่เจ็ดนะครับ ต่อมาเป็นไอเทมชิ้นที่แปดนะครับ สังเกตง่ายๆครับ พุ่มหญ้าที่อยู่ตรงตรงนี้ครับ ด้านล่างนี้มีไอเทมอีกชิ้นหนึ่งอยู่ครับ ก็ได้ไอเทมชิ้นที่แปดมานะครับ ต่อมาจะเป็นไอเทมชิ้นที่เก้านะครับ ไอเทมชิ้นที่เก้าก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับ ตรงเส้นตรงนี้เลยครับ เราก็เดินมาตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็กดเลยครับ ปึ๊บ ไอเทมชิ้นที่เก้าครับ ไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับ จะอยู่ตรงหน้าประตูเลยครับ ก็กดเข้ามาเก็บตรงนี้ครับ ก็จะเป็น อันครบก็จบทุกอันแล้วนะครับ ไอเทมที่ซ่อนอยู่ในทะเลทรายทั้งหมดนะครับ ต่อไปก็เหลือแค่ ปราบบอสนะครับ แล้วก็จบเกมนะครับ ผ่านด่านนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวขออนุญาตตัดนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่เคลียร์ map จนหมดแล้วนะครับ ก็มีวิธีผ่านอยู่สองด่านนะครับ คือ ยึดฐานข้างบนนะครับ ไม่ก็ยึดฐานข้างล่างก็ได้ครับ แล้วแต่เลยครับ สะดวกทางไหนก็ทางนั้นครับ ซึ่งทั้งสองฐานเนี่ยมันก็มีบอสเฝ้าอยู่เหมือนกันครับ ข้างบนบอสมันจะเป็นอัศวินก่อนนะข้างล่างมันจะเป็น อ่า Wyvern Knight ห้าตัวครับ เป็นอัศวินขี่มังกรห้าตัวครับ ก็ค่อนข้างหนักหนาสาหัสพอๆกันครับ โอเค งั้นก็เดี๋ยวผมยึดยึดแล้วก็ผ่านเลยละกันสำหรับ part นี้ก็ยาวนานมากครับ โดยเฉพาะด่านที่ ยี่สิบห้า ครับ เพราะว่ามันมีไอเทมซ่อนอยู่เยอะมากนะครับ แล้วเราต้องไปตามจุดต่างๆเนาะของส่วนของทะเลทรายทำให้ผมต้องเคลียร์บอสก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะเดินไม่สะดวกนะครับ พอเคลียร์บอสเสร็จแล้วถึงจะได้เดินหาของทะเลทรายนะครับ แล้วก็ขึ้นไปฆ่าบอสด้านบนนะครับ ก็เสียเวลาไป สี่สิบ กว่า turn ครับ ก็เล่นมาเกือบเกือบสองชั่วโมงได้นะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว part นี้ผมขอพักก่อนละกันครับ เอาไว้มาด่าน ยี่สิบหก ใน part หน้ากันแล้วกันครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับ